จังหวัดชัยภูมิตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณใจกลางของประเทศ มีเนื้อที่ทั้งหมด 7.98 ล้านไร่ เป็นพื้นที่ทางการเกษตร 3.44 ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ 43.30 ของพื้นที่ทั้งหมด แบ่งการปกครองออกเป็น 16 อำเภอ 124 ตำบล 1,620 หมู่บ้าน ประชากรทั้งหมด 1.13 ล้านราย คิดเป็น 3.87 แสนครัวเรือน พืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญได้แก่ข้าว มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 1.72 ล้านไร่ มันสำปะหลัง มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 7.93 แสนไร่ และอ้อย มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 5.61 แสนไร่ นอกจากนี้ยังมีการปลูกพืชผักและไม้ผลต่างๆ เช่น มะม่วง สับปะรด มะขาม ส้มโอ กล้วยหอมทอง ทุเรียน อะโวคาโด แมคคาเดเมีย และกาแฟ เป็นต้น มีพืชที่ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จำนวน 3 ชนิดได้แก่ ส้มโอทองดีอำเภอบ้านแท่น กล้วยหอมทองอำเภอหนองบัวแดง และมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองบ้านโหลนอำเภอหนองบัวแดง มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวน 2,471 แห่ง เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนจำนวน 23 แห่ง กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรจำนวน 98 กลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจำนวน 440 กลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกรจำนวน 180 กลุ่ม กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่จำนวน 544 แปลง ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจำนวน 37 แห่ง ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนจำนวน 39 แห่ง ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรจำนวน 375 แห่ง Smart Farmer จำนวน 2,436 ราย Young Smart Farmer จำนวน 610 ราย และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจำนวน 1,645 ราย สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิภายใต้การนำของ นางสาวกังสดาล ชาตกุล เกษตรจังหวัดชัยภูมิ ดำเนินการจัดทำโครงการธนาคารท่อนพันธุ์มันสำปะหลังจังหวัดชัยภูมิ เพื่อลดปัญหาโรคใบด่างมันสำปะหลังภายใน 5 ปี โดยขยายท่อนพันธุ์ต้านทานโรคในพื้นที่นำร่อง 176 ไร่สู่พื้นที่ทั้งหมด 760,320 ไร่ จากการร่วมมือของภาครัฐและเอกชน ภายใต้โครงการยกระดับสินค้าเกษตรมูลค่าสูงเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน งบประมาณ ครม.สัญจร โครงการพัฒนานวัตกรรมและอาหารปลอดภัยกลุ่มนครชัยบุรินทร์ และโครงการการปลูกมันสำปะหลังพันธุ์ต้านทาน และทนทานโรคใบด่างมันสำปะหลัง ตอบสนองต่อการเจริญเติบโตปริมาณ และคุณภาพผลผลิตในแปลงเกษตรกร งบประมาณกรมส่งเสริมการเกษตร มีการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูงใน 3 ชนิดพืช ได้แก่ กล้วยหอมทองอำเภอหนองบัวแดง ส้มโอทองดีอำเภอบ้านแท่น และหอมแดงอำเภอบำเหน็จณรงค์ เพื่อเพิ่มรายได้ 3 เท่าภายใน 4 ปีตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และได้จัดทำแปลงทดสอบเทคโนโลยีกาแฟจังหวัดชัยภูมิ เปรียบเทียบจำนวนผลผลิตกาแฟระหว่างการจัดการแปลงตามวิธีดั้งเดิมของเกษตรกรกับการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และติดตั้งชันโรงจำนวนที่แตกต่างกัน ขยายผลสู่การพัฒนาบุคลากร โดยจัดทำโครงการแปลงทดสอบเทคโนโลยีจังหวัดชัยภูมิ ในพื้นที่ของเกษตรกร On Farm Research เพื่อเป็นแปลงเรียนรู้การเปรียบเทียบการใช้เทคโนโลยีการผลิตพืชที่สำคัญในพื้นที่ ก่อให้เกิดการยอมรับ และนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมไปใช้พร้อมทั้งขยายผลสู่เกษตรกรรายอื่น มีการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System โดยมีการจัดประชุมประจำเดือนและประจำสัปดาห์ การนิเทศงาน และส่งเสริมวินัยข้าราชการและคุณธรรมในองค์กรอย่างต่อเนื่อง สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิมุ่งมั่นพัฒนาบุคลากร เพื่อให้เกิดการพัฒนาภาคการเกษตรอย่างทันสมัยเท่าทันเทคโนโลยีและนวัตกรรม มีการใช้ระบบสารสนเทศในการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีรายได้เพิ่มขึ้น